สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทาง GodMovie Channel ได้นำหนังฝรั่งมานำเสนอนะครับ สำหรับหนังเรื่องนี้มีชื่อว่า Pig เป็นหนังในปี 2021 สำหรับนักแสดงนำมีดังต่อไปนี้ นิโคลัส เคก รับบท รอบ และอเล็ก วอฟ รับบท อาเมีย สำหรับเนื้อเรื่องนะครับ รอบ ชายแก่คนหนึ่งอาศัยอยู่ในกระท่อมกลางป่า ซึ่งเขาได้เลี้ยงหมูหนึ่งตัว ไว้ใช้ในการหาเห็ดทรัฟเฟิลซึ่งมีราคาสูง ในวันนี้รอบออกไปหาเห็ดทรัฟเฟิลกับหมูของเขาเช่นเคย วันต่อมา อาเมีย ลูกค้าของรอบมายังกระท่อม เพื่อมาซื้อขายเห็ดทรัฟเฟิลกับรอบ เมื่อเสร็จธุระ อาเมียก็ขับรถกลับไป ในคืนนั้นเอง ขณะที่รอบนอนหลับอยู่นั้น ทันใดนั้นมีโจรสองคนบุกเข้ามาขโมยหมูของเขา รอบต่อสู้สุดความสามารถ แต่เขาสู้โจรทั้งสองไม่ได้ โดนฟาดสลบไป เมื่อรอบฟื้นขึ้นมา เขาจึงรีบขับรถคันเก่าๆของเขาไปร้านอาหารในเมือง เขาตามหาเพื่อนที่อยู่ในร้านอาหาร แต่เด็กในร้านบอกว่า คนนี้ตายไปนานแล้ว รอบจึงขอยืมโทรศัพท์ เพื่อโทรหาอาเมีย อาเมียจึงมาหารอบ รอบบอกอาเมียว่า หมูของเขาถูกขโมยไป อาเมียจึงนำรอบไปพบกับนายหน้าขายเห็ดทรัฟเฟิล รอบจึงบอกว่า หมูหาเห็ดทรัฟเฟิลของเขาถูกขโมยไป พอจะรู้ว่าใครขับรถสีน้ำเงินเข้มบ้างไหม นายหน้านึกถึงวัยรุ่นคู่หนึ่ง นายหน้าจึงนำรอบไปหาวัยรุ่นคู่นั้น ซึ่งวัยรุ่นบอกว่าเขาขายหมูให้กับคนรวยจากในเมืองคนหนึ่ง ซึ่งเขาไม่รู้ว่าใคร รอบจึงบอกให้อาเมียนำเขาเข้าไปในเมือง อาเมียนำรอบมายังชุมชนแห่งหนึ่ง รอบจึงเดินเข้าไปพบกับเอ็ดการ์ เอ็ดการ์บอกว่าเขาไม่รู้เรื่องหมูที่ถูกขโมยไป แต่รอบไม่เชื่อ รอบจึงบอกให้อาเมียรอจนถึงเที่ยงคืน เมื่อถึงเวลารอบนำอาเมียไปยังร้านอาหารแห่งหนึ่ง รอบนำอาเมียมายังเส้นทางลับที่อยู่ใต้ร้าน ซึ่งใต้ร้านอาหารนั้น มีเส้นทางเดินไปยังร้านชกมวย ซึ่งมีเอ็ดการ์คุมอยู่ รอบเดินไปยังร้าน แล้วจดชื่อตัวเองลงไป ผู้คนต่างเสนอเงินเพื่อจะได้ต่อยรอบ เมื่อได้คนที่เสนอเงินมากที่สุด ชายคนดังกล่าวจึงเข้าไปต่อยรอบ จนหมดเวลา รอบลุกขึ้น แล้วไปหาเอ็ดการ์ เอ็ดการ์จึงส่งกระดาษให้แผ่นหนึ่ง รอบจึงกลับไป อาเมียนำรอบมานอนพักฟื้นที่ห้องของเขา เช้าวันต่อมา รอบยื่นกระดาษให้อาเมียและถามว่า รู้จักร้านอาหารนี้ไหม อาเมียบอกว่า ร้านนี้ดังมากในแถบนี้ แต่เขาจะจองร้านนี้ให้ตอนมื้อเที่ยง เมื่อถึงเวลาเที่ยง รอบและอาเมียนั่งทานอาหารในร้านดังกล่าว รอบจึงบอกให้พนักงานเรียกเชฟออกมา เมื่อเชฟมาเจอหน้ารอบ เขาจึงจำได้ทันทีว่า ชายตรงหน้าเขาคือรอบ เชฟจึงพูดถึงความหลังกับรอบ ที่รอบเคยไล่เขาออกจากร้าน เพราะเขาทำอาหารไม่ดี รอบจึงบอกว่าตอนไล่ออกเชฟยังบอกเลยว่าอยากไปเปิดผับแต่ทำไมมาเปิดร้านอาหารแบบนี้ เชฟได้แต่อ้ำอึ้ง รอบจึงบอกอีกว่าอาชีพแบบพวกเราไม่มีอะไรให้คิดมากหรอกรอบจึงถามว่าใครเอาหมูของเขาไป เชฟจึงบอกชื่อมา เมื่อรู้ชื่อแล้วอาเมียบอกว่าอย่าไปยุ่งกับดาเลียสพ่อของเขาเลยแต่ล็อบไม่ฟังอาเมียจึงบอกที่อยู่ของดาเลียสและปล่อยให้ล็อบไปเอง ล็อบไปตามที่อยู่จนได้เจอกับดาเลียส ดาเลียสจึงชวนล็อบเข้ามาในบ้านดาเลียสบอกว่าเขาจะให้เงินเพื่อแลกกับหมูตัวนั้นแต่ล็อบไม่ยอมดาเลียสจึงขู่ว่าถ้าไม่รับเงินก็อย่ามาให้เห็นหน้าอีกไม่งั้นเขาจะสั่งให้ลูกน้องจัดการ ล็อบจึงออกจากบ้านไป ซึ่งอาเมียรออยู่หน้าบ้านอยู่แล้วอาเมียบอกว่ามีอะไรให้เขาช่วยไหม ล็อบจึงจดรายชื่อวัตถุดิบในการทำอาหารให้กับอาเมียแล้วให้อาเมียไปหาซื้อมาตามที่เขาบอก อาเมียจึงไปบ้านหลังหนึ่งและได้เจอกับคนดูแลบ้านคนดูแลบ้านจึงหยิบไวน์และวัตถุดิบมาให้ อาเมียเห็นชื่อล็อบและลอรี่เขาจึงถามว่าลอรี่คือใคร คนดูแลบ้านจึงบอกว่าลอรี่คือภรรยาของล็อบที่ตายไปแล้ว อาเมียจึงนำวัตถุดิบดังกล่าวมาให้ล็อบ ล็อบและอาเมียจึงช่วยกันทำอาหารในบ้านของดาเลียสเมื่อทำอาหารเสร็จ อาเมียจึงเรียกดาเลียสมาทานด้วยกันขณะที่ดาเลียสทานอาหารอยู่นั้นทำให้เขานึกถึงภรรยาที่เสียไปแล้วซึ่งเมื่อก่อนล็อบเป็นเชฟทำอาหารให้กับดาเลียสและภรรยาทานประจำ ดาเลียสจึงเดินออกไป ล็อบจึงตามมาคุยด้วยดาเลียสจึงสารภาพว่าหมูตัวนั้นตายไปแล้วเพราะวัยรุ่นทำรุนแรงไป ทำให้หมูตายก่อนที่จะส่งมาถึงเขา ทำให้ล็อบเสียใจมากที่ได้ยินแบบนั้น หลังจากนั้นล็อบกลับมากระท่อมหลังเก่าแล้วนั่งฟังเทปที่ลอรี่อัดเสียงไว้ให้เขา จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้สำหรับความรู้สึกหลังรับชมหนังไม่มีอะไรเลยครับเนื้อเรื่องน่าเบื่อแต่ชอบการแสดงมากครับแสดงได้สมจริงทุกคน ใครชอบหนังดราม่าลองชมดูครับแต่เนื้อเรื่องออกจากน่าเบื่อไปหน่อย สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์และกด Subscribe ทาง YouTube และทาง Facebook สามารถกดไลค์คลิปและกดไลค์เพจ GodMovie Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ